อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะลูก การให้นักเรียนทำแบบสำรวจรักนี่ทำยังไง มันจะมีหัวข้ออยู่ประมาณ ยี่สิบ หัวข้อ ให้นักเรียนใส่เลข เพราะฉะนั้นจะมีตัวเลขกี่ตัวเลข ยี่สิบ ตัวเลข โดยให้เรียงลำดับความรักที่นักเรียนจะแสดงออก มีเพศสัมพันธ์อยู่อันดับหนึ่งถึงสิบบ้างยกมือ หนึ่งถึงสิบใครเลือกมีเพศสัมพันธ์ไม่มีเลยเหรอสิบเอ็ดถึงสิบห้ายกมือ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเลขอะไรลูกเลขสิบห้ามีใครเลขยี่สิบบ้างยกมือโอ้ อ่ะเอามือลงทำได้ไหม
ได้ครับ
แน่ใจ
ได้ครับ
อ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ความคิดคนเนาะว่าหนูอยากเรียงลำดับขั้นตอนของความรักอย่างไรแล้วหมายเลขแรกล่ะครูอยากรู้จุดเริ่มต้นของความรักหนูเลือกอะไรกัน แนะนำให้พ่อแม่รู้จักแนะนำพ่อแม่รู้จักมีคนยกมือว่าเลือกเพศสัมพันธ์อยู่อันดับสุดท้ายของการบอกรัก เกินกว่าครึ่งห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกเพศสัมพันธ์เป็นลำดับสุดท้ายเนี่ยครูถามหน่อยว่านักเรียนกังวลหรือกลัวอะไรหรือไม่ ไม่อ่ะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นลำดับสุดท้าย เพราะว่าเราพร้อมพร้อมในเรื่องของอะไรลูก ความมั่นคง การมีการมีงานทำพ่อแม่รู้จักหรือยังไว้ใจหรือยังเราโตพอที่จะมีหรือยังมีเนาะอันนั้นก็คือเป็นเหตุผลที่เราเลือกไว้ลำดับสุดท้ายทีนี้สิ่งที่นักเรียนกังวลหรือกลัวลูกมีตรงกับบนจอไหม สาเหตุที่นักเรียนไม่เลือกมีเพศสัมพันธ์ในตอนนี้ตรงกับบนจอไหม ตรงในเรื่องอะไรบ้างการตั้งครรภ์ไม่พร้อมกลัวไหมลูกผู้หญิง กลัวไหม กลัวผู้ชายกลัวโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไหม โรคอะไรที่นักเรียนกลัว โรคเอดส์สถิติที่เราเห็นคือเขาบอกผู้หญิงทั่วโลกเนี่ยเกือบ เจ็ดหมื่น คนต้องเสียชีวิตทุกปีเพราะการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่เหมาะสมก็คือการทำแท้งเถื่อนการทำแท้งเถื่อนถูกกฎหมายไหมไม่ถูกกฎหมายผิดกฎหมายแล้วก็เสี่ยงต่อการตกเลือดแล้วตายได้ วงกลมของฉันและเธอชื่อน่ารักไหมน่ารักครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำท้องมาหรือว่าเราพลาดท้องมา เราต้องอยู่เรียนไปหลายวันทำให้เราตกชั้นไม่มีการเรียนแล้วก็ไม่มีงานมีลำบาก
ผู้หญิงส่วนใหญ่พลาดแล้วเสียอนาคตทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรืองานหรือสังคม
เปลี่ยนเรียนรู้กับเราสองคนใครความคิดเห็นตรงกับเพื่อนบ้างเมื่อกี้ธนวัฒน์บอกว่าอะไรเป็นเหตุผลใหญ่ที่สุดโลก เสียการเรียนเสียอนาคตใครคิดว่าเป็นเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดตรงกับเพื่อนยกมือ อ่าค่อนข้างเยอะเพื่อนคนที่สองคืออลิสาอลิสาบอกว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดลูก การตั้งครรภ์ไม่พร้อมใครเห็นด้วยกับเพื่อนยกมือ อ่าอันนี้คือผลกระทบที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเดี๋ยวเรามาเจอกันคาบหน้ายังเป็นหัวข้อเดิมมีกิจกรรมให้ทำด้วยเพราะฉะนั้นคาบนี้ครูขอฝากไว้นะลูกเรื่องผลกระทบที่ตามมา อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะตื่นกันหรือยัง ใครมีแฟนแล้วยกมือ คบกันมากี่ปีกี่เดือน หนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนหนึ่งปีแชมป์นี่แฟนใครอะ ใครอะแชมป์แบบไหน ไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมลูก ใครคบเกินหนึ่งปีบ้างมีไหมลูก เดมกับใครอะเดมคบกับใครเดม สารภาพมาเร็วกูไม่รู้เลยเนี่ยกูไม่รู้เลยคบกับใครกี่ปีแล้วลูกกี่ปีแล้ว หนึ่งปีเดี๋ยว ตื่นตาตื่นใจอ่ะนักเรียนรู้จักวิธีการคุมกำเนิดแบบไหนบ้างเกมทายอักษรนักเรียนดูช่องว่างลูกช่องว่างแสดงว่ามันต้องมีตัวอักษรที่มีขีด ข้อแรกครูขอแยกเป็นกลุ่มนะฝั่งนี้กลุ่มหนึ่งฝั่งนี้กลุ่มหนึ่งให้ช่วยกันในกลุ่มทายสิคำแรกคือคำว่าอะไรดีที่เกี่ยวกับการคุมกำเนิด อะไรขึ้นมาเลยอะไร วอแหวนไม่ใช่เอาทั้งคำเลยคิดว่าเป็นคำอะไรได้ปอน วิธีคุมกำเนิดไม่ใช่ คำว่าอะไรได้ อ่าเดี๋ยวเพิ่มให้อีกหนึ่งตัว
ฉีดยาคุมกำเนิด
ฉีดยาคุมกำเนิด อะไรนะ ฉีดยาคุมกำเนิด อ่าถูกต้องปรบมือ ฉีดยาคุมกำเนิดอ่าคำที่สอง
น้อยมาก
อะไรนะ ถุงยางอนามัย วิธีคุมกำเนิดแบบที่สามคือ
กินยาคุม กินยาคุม
ยาคุมฉุกเฉินใครเคยกินบ้าง ไม่เคยอ่ะดีมากยาคุมฉุกเฉินชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ากินเฉพาะตอนที่ฉุกเฉินมีแค่สองเม็ดเท่านั้นไม่เหมือนยาคุมทั่วไปยาคุมฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อแต่ป้องกันการตั้งครรภ์แต่ถ้าหนูท้องแล้วหนูไปกินช่วยในเรื่องของการทำแท้งไหม ไม่ไม่ไม่ได้มีผลต่อการทำแท้ง การรับประทานยาคุมฉุกเฉินให้ได้ป้องกันได้ดีที่สุดเม็ดแรกควรกินภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงการฝังคุมกำเนิดหรือการฝังยาคุมจะเป็นเข็มเล็กๆหลอดเล็กๆเนาะฝังบริเวณหลังนอกที่สงสัยการหลั่งนอกคือการที่ผู้ชายเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งมันจะต้องถึงจุดสุดยอดใช่ไหมที่เราเรียกกันก็คือจะมีอสุจิหลั่งออกมา เขาจะรีบเอาออกมาปล่อยข้างนอกไม่ได้ปล่อยในตัวเพศหญิงแสดงว่าเขาใส่ถุงยางไหมไม่เป็นการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ดีไหม ไม่เป็นการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ได้ประสิทธิภาพต่ำที่สุดที่ว่าเกมแบบนี้เรียกการคุมกำเนิดแบบไหนโดยครูจะมีข้อความขึ้นให้แล้วให้หนูเขียนว่าข้อความแบบนี้เป็นการคุมกำเนิดแบบไหนเราจะมีแค่หกตัวเลือกนะลูกที่หนูจะไปใส่ มีแค่เท่าที่เราเรียนไปเมื่อกี้คือการฝังการกินยาคุมกำเนิดการกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินการใส่ถุงยางอนามัยการฝังยาคุมการหลั่งนอกและการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดมีแค่หกตัวเลือกตัวแทนแรกคนแรกลูก พร้อม อ่ะปัดจิ้งหรีดห้ารอบก่อน ไปรอบที่หนึ่งสองสามสี่และห้าข้อแรก ไปไปไป พร้อมไหมคะ มา เปียกหมายถึงอะไร อ่าการถ่ายน้ำอสุจิขณะนอนหลับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะมีเรื่องอะไรให้ดู
ครั้งเดียวก็เสียวได้หลายอย่างเลยจ้า หนุ่มสาววัยฉกรรจ์จะผ่านไปแบบสดๆจะไม่ได้แค่สนุกแต่จะได้เสียวแค่ครั้งเดียวก็เสี่ยงติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์วิธีเดียวจะป้องกันที่จะใส่ถุงยางอนามัย อย่าคิดว่าชัวร์
ดังนี้คือ ไม่ควรซื้อยากินเอง งดมีเพศสัมพันธ์ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามบีบหรือรีดอวัยวะเพศเพื่อดูหนอง และควรพาลูกไปหาหมอเพื่อรักษาไปพร้อมกัน โดยสามารถขอเข้ารับบริการปรึกษา และตรวจวินิจฉัยโรคได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง วัยรุ่นไทยยุคใหม่ควรรู้จักป้องกันตนเอง
ไปแล้วเนาะคาดเดาได้หรือยังว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือโรคที่ถ่ายทอดจากการมีเพศสัมพันธ์ร่วมกัน อาการของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นอย่างไรโรคแรกซิฟิลิสเนาะมีผื่นขึ้นตามตัวตอนแรกก็จะเป็นแผลที่อวัยวะเพศก่อนสุดท้ายก็เข้าสู่ระยะสงบระยะสงบคือไม่มีอาการจะทราบได้จากเลือดที่น้ำนอกเหลวและสุดท้ายก็ตาบอดและเสียชีวิต อันนี้คืออาการเริ่มแรกเนาะแผลขึ้นที่อวัยวะเพศชายและเพศหญิง ครูจะให้เป็นคู่ตามจุดต่างๆแต่มีกติกาคือห้ามเขียนความคิดเห็นซ้ำกับเพื่อนคุณ เพราะฉะนั้นความคิดเห็นห้ามซ้ำกัน นี่คือผลงานที่นักเรียนทำสามจุดนะลูกจุดแรกมีอะไรบ้างที่นักเรียนจะตอบสนองอารมณ์ทางเพศโดยไม่สอดใส่จุดที่สองหากไม่มีเพศสัมพันธ์มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่นักเรียนจะทำได้จริงจุดที่สามความน่ากลัวของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กิจกรรมต่อไปครูจะให้นักเรียนโหวตความคิดเห็นที่นักเรียนชอบมากที่สุด อ่ะนักเรียนจากผลโหวตดูอันแรกลูกมีทางเลือกอะไรบ้างถ้าต้องการตอบสนองอารมณ์ทางเพศโดยไม่มีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่อันไหนเยอะสุด ออกกำลังกายครับ อ่าเท่ากันสองข้อคือช่วยเหลือตัวเองกับออกกำลังกายถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเนาะต่อไปหากเลือกที่จะไม่มีเพศสัมพันธ์มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะทำได้ โอ้ รอจนกว่าจะแต่งงานอันนี้เป็นความคิดเห็นที่เห็นด้วยมากที่สุดและสุดท้ายลูกความน่ากลัวของโรคติดต่อกลัวโรคอะไรมากที่สุดโรคเอดส์เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทำให้นักเรียนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย การป้องกันโรคติดต่อที่ดีที่สุดคือการใส่ ถุงยางอนามัยถุงยางอนามัยเป็นสิ่งเดียวที่ป้องกันโรคติดต่อได้ดีที่สุด สวัสดีครับคุณครูอ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะลูกขออาสาสมัครสองคนใครอยากเป็นอาสาสมัครสองคนลูกอ่าลุกขึ้นมาถือแก้วน้ำตัวเองมาด้วย อ่าเดินมาหาครู ครูจะให้อาสาสมัครสองคนเติมน้ำของตัวเองใส่แก้วไว้ค่ะให้อาสาสมัครสองคนไปอยู่มุมนู้นก่อนหนึ่งคนแชมป์ไปก็ได้แชมป์ไป ไปอยู่มุมหลังห้องหนึ่งคนที่นะอ่ะพร้อมกิจกรรมแรกนะเริ่มต้นด้วยที่ให้นักเรียนถือแก้วน้ำของตัวเองกับหลอดฉีดยาไว้ลูก คนติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นโรคเอดส์วิธีการตรวจสอบได้ก็คือการตรวจด้วย เลือดเท่านั้นถึงจะรู้เนาะเหมือนกันเหมือนกับน้ำที่เราแลกวันนี้เปรียบเสมือนคนสองคนที่มีเพศสัมพันธ์กันเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใครจะมีเชื้อ เอช ไอ วี เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราตรวจเลือดเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะตรวจน้ำเพื่อดูว่าใครที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ใครคิดว่าตัวเองมีโอกาสรับเชื้อ เอช ไอ วี ยกมือ โอ้ อ่ะเอาคนหนึ่งกูขอคนหนึ่งที่อยากตรวจก่อนอ่ะสีมา อันนี้คือน้ำของน้องสีนะลูก ถ้าครูหยดสารตัวนี้ลงไปแล้วเปลี่ยนสีแสดงว่ามีเชื้อ เอช ไอ วี แต่ถ้าไม่เปลี่ยนแสดงว่าปลอดเชื้อ มีไหม
ผมว่ามี มีปกติอ่ะ
มีไหม มีอ่ะทีนี้ครูถามต่อแก้วของศิลป์ไปแลกกับใครมาบ้างใครที่คิดว่าตัวเองเสี่ยงที่ไปคุกคีไปแลกกับใครมา ยกมือ ดูนะแก้วต่อไปนี่แก้วไปแก้วไปอ่าแก้วโน้ตไม่ติดดูแก้วไป อ่าเรียบร้อย อ่าแก้วไปแก้วโน้ตไม่ติดอันที่สองอ่ะยกเว้นอาสาสมัครยกขึ้นมา เอาไว้เอาไว้ เรียบร้อยแล้ว อ่ะดูแก้ว ไม่ติด โอ้แก้วของอาสาสมัครเนาะสองแก้วเราทดสอบไปแล้วสองคนอาสาสมัครได้น้ำกับเรากี่ครั้ง ครั้งเดียวแต่ก็มีอาสาสมัครคนหนึ่งที่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีจากการแลกน้ำแค่ครั้งเดียวแสดงว่าการรักเดียวใจเดียวอยู่ที่นอนคนเดียวปลอดภัยไหมไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปมีโอกาสในการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ลูก ทำใบงานวัดและประเมินความรู้ที่โรงเรียนได้รับสักเล็กน้อยจะมีคำถามสิบข้อเป็นข้อตาและคำถามห้าข้อเป็นข้อเขียน